ได้เวลา เอาดีเข้าตัว
คุณคิดว่าทำไมผู้ชายถึงไม่ชอบผู้หญิงฉลาดครับ สวัสดีครับ พบกับผมชัชวาลแสงปรีดีกรและรายการเอาดีเข้าตัว รายการที่จะคอยมาหมั่นเติมวิตามินดีดด้วยเรื่องราวแล้วก็แรงบันดาลใจ เพื่อเพิ่มพลังและภูมิต้านทานในการใช้ชีวิตให้กับพวกเราในทุกๆวัน เคยสงสัยไหมฮะว่าทำไมนะฮะผู้ชายหลายๆคนเนี่ยมักจะไม่ชอบผู้หญิงที่เก่งหรือว่าฉลาดกว่าตัวเอง แล้วก็เท่าที่สังเกตเนี่ยผู้หญิงบางคนนะฮะทั้งสวยทั้งเก่งทั้งฉลาดนะครับทำไมถึงยังไม่มีแฟนสักทีนะฮะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีคำถามนะฮะคำถามนี้วนเวียนอยู่ในหัวนะฮะหรือว่าใครนะฮะที่กำลังประสบปัญหานี้อยู่นะฮะที่แอบคิดนะครับว่าเอ๊ะทำไมนะฮะฉันเนี่ยออกจะเพอร์เฟกต์ขนาดนี้แต่ทำไมถึงยังไม่มีแฟนสักทีนะครับก็อาจจะต้องมาลองฟัง episode นี้กันดูนะฮะเพราะว่าผมเนี่ยไปเจอบทความบทความหนึ่งนะครับที่พูดถึงเรื่องราวแล้วก็เหตุผลที่อยู่เบื้องหลังสาเหตุของปัญหานี้พอดีเลยนะฮะถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วอยากรู้แล้วไปฟังพร้อมกันได้เลยครับ โดยที่เรื่องราวในวันนี้นะฮะเป็นเรื่องที่ผมไปอ่านมาจากเพจบน Facebook ที่มีชื่อว่าอนักสุรสรางนะฮะออกเสียงค่อนข้างจะยากนะแต่ว่าเป็นชื่อของผู้ที่เขียนบทความนี้หรือว่าเป็นชื่อของเจ้าของเพจเพจนี้นั่นเองนะฮะโดยที่บทความในวันนี้เนี่ยเขาตั้งชื่อเรื่องเอาไว้ว่าองค์หญิงอัศวินแล้วก็หญิงชาวบ้านโดยที่นิทานเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เจ้าของเพจนะฮะหรือว่าผู้เขียนเนี่ยได้ไปอ่านมาเจอนะฮะจากหนังสือที่มีชื่อว่า Men are from Mars Women are from Venus นั่นเองนะครับ เรื่องราวเนี่ยเขาเล่าให้ฟังนะฮะว่ากาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะครับมีอัศวินรูปงามขี่ม้าสีหมอกเข้าไปในป่านะฮะทันใดนั้นเนี่ยอัศวินก็ได้ยินเสียงกรีดร้องให้ช่วยนะครับเขาก็เลยรีบควบม้าไปทางต้นเสียงแล้วก็ปรากฏว่าเจอองค์หญิงนะฮะกำลังถูกมังกรคุกคามนะฮะคุกคามคือทำร้ายนะฮะไม่ได้คุกคามทางเพศนะฮะโดยที่มังกรเนี่ยมันกำลังจะพ่นไฟใส่นะครับอัศวินก็เลยกระโดดลงจากม้าไปนะครับแล้วก็ชักดาบปลายแหลมออกมาฟาดฟันมังกรนะฮะ แล้วก็โอบอุ้มองค์หญิงนะฮะให้รอดพ้นจากพยานอันตรายไว้ได้นะครับคืนนั้นเนี่ย ที่ปราสาทขององค์หญิงนะฮะก็เลยมีการเลี้ยงฉลองนะครับแล้วก็อัศวินเนี่ยได้รับเชิญไปในฐานะแขกผู้มีเกียรตินะฮะวันนั้นเนี่ยอัศวินหัวใจพองโตนะฮะในความภาคภูมิใจว่าเขาคือผู้พิชิตแล้วก็ปกปักรักษาองค์หญิงได้นะครับ หลายวันผ่านไปนะฮะอัศวินก็ขี่ม้าเข้าไปในป่าเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ได้ยินเสียงร้องให้ช่วยเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็เป็นองค์หญิงองค์เดิมกับมังกรตัวเดิมนี่แหละนะครับเขาก็รีบกระโดดลงจากม้านะฮะแล้วก็กำลังจะชักดาบนะฮะปลายแหลมเนี่ยนะครับเพื่อที่จะสู้กับเจ้ามังกรปรากฏว่าในขณะที่กำลังจะฟันเจ้ามังกรนะฮะองค์หญิงก็ตะโกนนะฮะบอกอัศวินว่าอย่าใช้ดาบเลยมันไม่ได้ผลคราวที่แล้วเนี่ยท่านก็ใช้ดาบฟันนะฮะแล้วก็มังกรมันไม่ตายเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ลองใช้บ่วงเชือกนี้ดีกว่าว่าแล้วองค์หญิงก็โยนบ่วงเชือกให้กับอัศวินนะฮะอัศวินก็รับบ่วงเชือกไปงงๆนะฮะแล้วก็ตัดสินใจเก็บดาบแล้วก็ใช้บ่วงเชือกเนี้ยคล้องคอมังกรไว้นะฮะแล้วก็ปราบมังกรได้สำเร็จนะครับ คืนนั้นก็มีการเลี้ยงฉลองอีกเช่นเคยนะฮะอัศวินก็ได้รับเชิญไปเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยอัศวินไม่ได้รู้สึกหัวใจพองโตนะฮะเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่ค่อยภาคภูมิใจเนื่องจากว่าคำเยินยอนะฮะคำยกย่องในงานเลี้ยงนั้นเนี่ยมันอาจจะเกินความจริงไปเพราะว่าตัวของเขาเองเนี่ย ไม่ได้ทำอะไรมากมายนะฮะเขาทำตามคำแนะนำขององค์หญิงนั่นเอง หลายวันผ่านไปอีกนะฮะอัศวินก็ขี่ม้าเข้าไปในป่าเหมือนเดิมอีกนะครับแล้วก็ได้ยินเสียงร้องให้ช่วยเหมือนเดิมแล้วก็เป็นองค์หญิงองค์เดิมกับเจ้ามังกรเจ้าเดิมนะฮะ เขาก็รีบกระโดดลงจากม้านะครับแล้วก็รีบตรงไปที่มังกรนะครับคราวนี้เนี่ยก็จะชักดาบอีกเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็นึกขึ้นได้ว่าควรเก็บดาบแล้วก็ใช้บ่วงเชือกแทนแต่ว่าในขณะที่กำลังจะเหวี่ยงบ่วงเชือกไปนะฮะ องค์หญิงก็ตะโกนบอกอัศวินว่าอย่าใช้บ่วงเชือกเลยมันไม่ได้ผลหรอกให้ใช้ยาพิษนี้ดีกว่านะฮะแล้วองค์หญิงเนี่ยก็โยนยาพิษให้กับอัศวิน อัศวินก็ทำหน้างงๆอีกนะฮะแล้วก็อ่ะใช้ยาพิษก็ยาพิษนะฮะก็หาวิธีในการกรอกยาพิษเข้าปากมังกรได้สำเร็จแล้วก็ช่วยองค์หญิงได้อย่างสำเร็จอีกเช่นเคยคืนนั้นฮะก็มีงานเลี้ยงฉลองอีกนะฮะอัศวินเนี่ยก็ได้รับเชิญไปในฐานะแขกผู้มีเกียรตินะฮะแต่วันนั้นเนี่ยอัศวินบอกว่าหัวใจห่อเหี่ยวมากนะฮะเพราะว่าวันนี้รู้สึกไร้เกียรติไร้ความภาคภูมิใจเขาไม่ใช่ผู้พิชิตนะฮะแล้วก็เขาไม่อาจปกปักรักษาองค์หญิงได้เพราะองค์หญิงเนี่ย เหมือนจะปกปักรักษาตัวเองนะฮะเพราะว่ายื่นยาพิษให้กับอัศวินในการที่จะใช้จัดการเจ้ามังกร หลายวันผ่านไปนะฮะอัศวินก็เข้าไปในป่าเหมือนเดิมนะฮะได้ยินเสียงร้องให้ช่วยเหมือนเดิมแล้วก็เจอกับเจ้ามังกรตัวเดิมแต่ครั้งนี้เจ้ามังกรกำลังคุกคามนะฮะหญิงชาวบ้านธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนะฮะ ว่าแล้วอัศวินก็กระโดดลงจากม้านะครับแล้วก็เข้าไปหามังกรหวังว่าจะฟาดฟันเจ้ามังกรด้วยดาบคู่กายขณะที่กำลังจะเงื้อดาบกำลังจะฟันเนี่ยก็นึกได้ว่าเฮ้ยควรเก็บดาบแล้วก็ใช้บ่วงเชือกแทนแต่ก็ลังเลอีกนะฮะว่าเอ๊ะหรือจะใช้ยาพิษดีไหมตามที่องค์หญิงเคยแนะนำในขณะที่กำลังงงเนี่ยหญิงชาวบ้านก็ร้องใหญ่เลยนะฮะว่าช่วยด้วยช่วยด้วยนะฮะเพราะว่ามังกรกำลังจะเริ่มพ่นไฟแล้วนะครับ เธอไม่รู้หรอกนะฮะว่าอัศวินเนี่ยจะปราบมังกรด้วยวิธีไหนนะฮะแต่ว่าเธอเชื่อว่าอัศวินจะช่วยเธอได้ ตอนนั้นอัศวินก็เลยตัดสินใจลืมทุกอย่างเลยนะฮะทิ้งทุกอย่างไว้นะครับแล้วก็กลับมาใช้อาวุธคู่กายที่เขาถนัดที่สุดนะฮะนั่นก็คือเจ้าดาบนั่นเองอัศวินเงื้อดาบฟาดฟันเจ้ามังกรนะฮะแล้วก็ช่วยหญิงชาวบ้านคนนั้นเนี่ยให้รอดพ้นจากพยานอันตรายไว้ได้ คืนนั้นที่หมู่บ้านของผู้หญิงชาวบ้านนะฮะก็มีการเลี้ยงฉลองในหมู่บ้านเล็กๆนะฮะแล้วก็ได้เชิญอัศวินเนี่ยไปในฐานะแขกผู้มีเกียรติเหมือนกันเลยนะฮะแต่ว่าวันนั้นเนี่ยสิ่งที่ต่างก็คือว่าอัศวินรู้สึกว่าหัวใจของเขาเนี่ยมันพองโตนะฮะเขามีความภาคภูมิใจเขารู้สึกว่าตัวของเขาเนี่ยเป็นผู้พิชิตแล้วก็สามารถปกป้องรักษาชีวิตของหญิงชาวบ้านเอาไว้ได้ และหลังจากที่คืนของการเลี้ยงฉลองผ่านไปนะฮะอัศวินเนี่ยก็ตัดสินใจที่จะขอหญิงชาวบ้านคนนั้นเนี่ยแต่งงานด้วยแล้วก็อยู่กินกันอย่างมีความสุข นิทานเรื่องนี้นะฮะผู้เขียนนั่นก็คือดอกเตอร์จอห์นเกรย์ได้กล่าวเอาไว้นะฮะว่านิทานเรื่องนี้สอนให้รู้นะฮะว่าลึกๆแล้วผู้ชายทุกคนต้องการที่จะเป็นอัศวินสำหรับองค์หญิงของเขานะฮะถึงแม้ว่าอัศวินจะเห็นแล้วก็ซาบซึ้งในความหวังดีความห่วงใยแล้วก็คำแนะนำจากเจ้าหญิงแต่ถ้าเกิดว่ามันมากเกินไปเนี่ยมันจะไปทำลายความเป็นอัศวินในใจของเขาได้ไม่รู้ว่าทุกคนที่ได้ฟังในวันนี้นะฮะจะเห็นด้วยกับดอกเตอร์จอห์นเกรย์หรือเปล่านะครับแต่ว่าสำหรับผมเองเนี่ยผมคิดว่าเรื่องราวเหล่านี้นะฮะคือบางครั้งเนี่ยเราสามารถที่จะให้คำแนะนำกันได้นะครับแต่ว่าการที่เราได้รับคำแนะนำบ่อยๆเนี่ยเราอาจจะรู้สึกจุกจิกในหัวใจนะฮะเหมือนอย่างเวลาที่ผมขับรถไปเองเนี่ยนะครับแล้วคนข้างๆเนี่ยก็จะบอกกำกับนะฮะว่าเฮ้ยต้องหยุดรถนะฮะต้องเลี้ยวซ้ายต้องเลี้ยวขวาต้องระวังรถคันหน้าเนี่ยเรามักจะรู้สึกนะฮะว่าทำไมเราถึงกลายเป็นเด็กน้อยทำไม เราดูเป็นคนขับรถไม่เก่งเหรอนะฮะหรือว่าเราดูเป็นคนขับรถไม่เป็นหรือเปล่าคนข้างๆเนี่ยถึงต้องคอยพูดต้องคอยบอกตลอดเวลาว่าเราจะต้องทำอะไรในสเต็ปถัดไปนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะรักษาความสัมพันธ์กับใครก็ตามนะฮะเขาบอกว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องแกล้งโง่บ้างนะฮะเราอาจจะต้องแกล้งใส่ซื่อบ้างนะฮะเพื่อที่เราจะได้ทำให้คนข้างๆเนี่ยเขารู้สึกว่าตัวของเขามีคุณค่านะฮะแล้วก็จะเกิดความภาคภูมิใจแล้วก็มีความสุขที่จะอยู่กับเราได้ในที่สุดหวังว่าเรื่องราวในวันนี้นะฮะจะทำให้ทุกคนที่ได้ฟังนะครับได้กลายเป็นเจ้าหญิงนะฮะที่สุดท้ายได้แต่งงานกับอัศวินนะฮะและทำให้อัศวินทั้งหลายนะฮะยังคงความภาคภูมิใจในความเป็นอัศวินของตัวเองและสุดท้ายนะฮะเจ้าหญิงและอัศวินก็ได้ครองคู่กันนะฮะมีความสุขตราบชั่วกาลนานครับ และปิดท้ายวันนี้ด้วยโค้ดดีโค้ดโดนเขาบอกไว้ว่า Sometimes the smartest thing you can do is to play dumb. บางครั้งสิ่งที่ฉลาดที่สุดที่เราทำได้ก็คือแกล้งเป็นคนโง่ครับ อย่าลืมกลับมาเอาดีเข้าตัวกันได้ทุกวันจันทร์ พุธ ศุกร์ พร้อมกด subscribe ในทุกช่องทางที่คุณฟัง รวมถึงกดไลค์ กดแชร์ เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับเพื่อนๆของคุณผ่านทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย สุดท้ายนี้ขอให้วันนี้เป็นวันดีๆของพวกเราทุกคน สวัสดี ครับ
March winds and April showers make way for sweet May flowers, and then comes June, the moon and you.